เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องทุมบาทถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ในอดีตเคยมีตำนานบอกไว้ว่าเทพีแห่งเสรีภาพคือสัญลักษณ์ของทองและอาหารที่ไม่จำกัดและโลกใบนี้ก็เปรียบเสมือนครรภ์ของเทพีองค์นี้ในตอนที่จักรวาลถูกสร้างขึ้นเทพีก็ให้กำเนิดเทพทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบล้านองค์และเทพที่เทพีรักมากที่สุดก็คือเทพองค์แรกที่มีชื่อว่าฮาตาแต่ว่าในคัมภีร์เนี่ยก็ไม่เคยมีชื่อเทพองค์นี้เขียนเอาไว้เพราะว่าฮาตาเนี่ยดันต้องการทองกับอาหารทั้งหมดของเทพีมันก็มีทองแค่อย่างเดียวที่ฮาตาขโมยไปได้แต่พอตอนที่เขาจะไปขโมยอาหารของเทพีเนี่ยเทพองค์อื่นก็เลยเข้ามาจู่โจมเขาสุดท้ายร่างของฮาตาก็กลายเป็นละอองด้วยความที่เทพีรักลูกคนแรกมากๆเธอก็ตัดสินใจช่วยฮาตาเอาไว้แต่มีข้อแม้ก็คือฮาตาจะไม่ได้รับการเคารพบูชาและถูกลืมไปตลอดกาลและฮาตาก็จะหลับไหลอยู่ในครรภ์ของเทพีไปตลอดและครรภ์ของเทพีที่ว่าก็หมายถึงโลกทั้งใบจนกระทั่งวันหนึ่งมันก็มีคนหนึ่งที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเทพฮาตาพวกเขาก็ตัดสินใจบูชาเทพฮาตาเพราะว่าหวังรวยแล้วพอมีเทพองค์อื่นรู้เรื่องนี้พวกเขาก็เลยลงคำสาปหมู่บ้านทุมบาทเอาไว้ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นที่อยู่ของตระกูลที่บูชาเทพฮาตาและต่อให้โดนสาปตระกูลนี้เขาก็คงยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมแล้วแถมตระกูลนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้านด้วยคือท่านผู้นำคนนี้เขาก็อายุมากแล้วใช่ไหมอายุไม่สำคัญแต่ใจเขาเนี่ยยังสู้อยู่ปู่แกก็จ้างแม่ม่ายมาคนหนึ่งให้คอยดูแลเขาเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงคนไหนที่เป็นแม่ม่ายก็ต้องโดนจับโกนผมทุกคนแล้วผู้หญิงแม่ม่ายคนนี้เองก็เหมือนกันเธอก็โดนจับโกนผมและที่ลำบากในยุคนั้นเลยเนี่ยแม่บ้านจะหางานทำไม่ได้ไอ้ผู้นำคนนี้เขาก็เลยจ้างเธอมาเป็นเมียน้อยหน้าที่หลักๆของเธอก็คือต้องมาสาวให้ปู่คนนี้ทุกวันพอสาวให้ปู่แกเสร็จก็ต้องมีอีกหน้าที่หนึ่งคือทวดของปู่คนนี้แกยังไม่ตายหน้าที่ของเธออีกอันก็คือต้องไปให้อาหารทวดด้วยและไอ้ปู่เนี่ยแกก็บอกกับแม่ม่ายคนนี้ว่าถ้าเกิดว่ามาทำงานให้เขาเขาก็จะให้เหรียญทองเหรียญหนึ่งและแม่ม่ายคนนี้แกก็สาวให้ปู่มาสิบสี่ปีแล้วยังไม่ได้สักเหรียญเลยและถ้าถามว่าทำไมแม่ม่ายยังทำงานเหมือนเดิมแม่ม่ายคนนี้เธอก็ดันมีลูกกับปู่ไปสองคนคนโตเขาก็มีชื่อว่านายะส่วนคนเล็กก็มีชื่อว่าชดาแล้วบ้านของแม่ม่ายเนี่ยปู่แกก็จัดให้มาอยู่ที่นี่นอกจากแม่ม่ายคนนึงลูกสองคนย่าทวดที่ว่าเนี่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยสองพี่น้องคู่นี้ก็คุยกันว่าตอนนี้แม่ยังไม่กลับมาเลยแล้วถ้าเกิดว่าย่าทวดตื่นขึ้นมาทำไงวะเนี่ยนี่ก็ใกล้ได้เวลาให้อาหารแล้วนะแล้วสองพี่น้องคู่นี้ก็รู้นะว่าแม่ของเขาเนี่ยทำงานอะไรทางนายะคนเป็นพี่เขาก็คิดว่าไม่งั้นตื่นมาก็ไม่น่าจะใช่เรื่องดีชดาก็ถามพี่ของเขาว่าแล้วย่าทวดเนี่ยเคยตื่นมามั่งไหมก็ไม่เคยนะเห็นแม่ก็ให้อาหารทันตลอดแล้วทวดแกกินทั้งๆที่ยังหลับได้เนี่ยนะนายะเขาก็บอกว่าใช่แม่ก็ทำแบบนี้ตลอดเลยพอนายะเตรียมข้าวเสร็จแล้วแทนที่มันจะไปเองนะไอ้นี่เขาก็ใช้ให้น้องไปแทนคือสองคนนี้เขาก็รู้ว่าย่าทวดอยู่มานานขนาดนี้ไม่ใช่คนปกติแน่นอนชดาเขาก็กล้าๆกลัวๆเขาก็ไม่เคยให้อาหารย่าทวดเองไงและนี่โชคดีนะที่แม่ของพวกเขากลับมาทันสองพี่น้องคู่นี้ก็เลยโดนกันไปคนละทีทีนี้ก็ได้เวลาให้อาหารทวดและทางแม่เขาก็เลยต้องรีบแล้วสภาพของย่าทวดเนี่ยบอกตามตรงเลยเหมือนไม่ใช่คนนี่ขนาดเห็นแค่ตีนนะยังเละขนาดนี้เลย นอกจากให้อาหารก็ต้องมาตัดเล็บให้อีกแล้วต่อให้ย่าทวดสภาพแบบเนี้ยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเธอก็ต้องโดนล่ามด้วยโซ่อีกชั้นหนึ่งพอให้อาหารเสร็จเรียบร้อยนายะเขาก็มาโกนผมให้แม่เขาก็ถามแม่ว่าตกลงว่าได้เหรียญทองมาไหมเห็นไอ้แก่คนนั้นบอกว่าจะให้เหรียญทองแล้วไม่ใช่เหรอแม่ก็บอกว่ายังไม่ได้อะแม่ก็ทำงานมาตั้งสิบสองปีแล้วมันก็ยังไม่ให้เหรียญสักทีเอางี้ไหมแม่ก็ไปบอกมันเลยดิว่าจะไม่ดูแลทวดให้แล้วคนในหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครกล้าทำงานนี้เหมือนแม่หรอกทุกคนก็รู้ว่าย่าทวดคนนี้อันตรายจะตายระหว่างที่คุยกันอยู่ก็เหมือนได้ยินเสียงย่าทวดจะตื่นขึ้นมาทางแม่ก็กล้าๆกลัวๆถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องแน่พอเธอเดินไปถึงหน้าห้องเธอก็บอกย่าทวดว่าให้นอนซะไม่งั้นฮาตาจะมาหาท่านพอได้ยินประโยคนี้ย่าทวดก็หลับต่อทันทีแล้วพอเวลาผ่านไปได้ไม่นานพอปู่หื่นกามคนนี้เขาก็เสียชีวิตเพราะว่าโรคชราและเหรียญทองเหรียญเดียวที่แม่ไม้เคยเห็นเนี่ยมันก็อยู่ตรงรูปปั้นตรงเนี้ยรูปปั้นตัวนี้ก็มีไว้สำหรับเคารพเทพฮาตาแล้วพอแม่ไม้รู้ว่าแก่คนนี้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเธอก็รีบพาลูกของเธอกลับไปที่บ้านก่อนเธอก็บอกนายะว่าให้รีบเก็บของแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่เลยนายะเขาก็ถามว่าแล้วจะไปจากที่นี่ทำไมอ่ะในบ้านของไอ้ปู่ซากาเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่สักคนแม่ก็เป็นเมียเขาเราก็ไปอยู่ที่นั่นเลยดิแล้วจะให้พวกเราเน่าตายอยู่ในบ้านหลังนั้นอ่ะนะอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่นี่พวกเราก็เหมือนกับพวกนอกคอกอ่ะย้ายไปอยู่ที่อื่นยังดีกว่าอยู่ที่นี่เลยเอ้าแล้วสมบัติที่อยู่ในคฤหาสน์มันไม่ใช่ของเราหรือไงซากามันหาสมบัติมาตลอดชีวิตมันยังไม่เคยเจอเลยที่มันรวยอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าสมบัติจากบรรพบุรุษของมันเพราะงั้นในบ้านหลังนั้นไม่เหลือสมบัติอะไรให้เราเอาหรอกนายะเขาก็ถามว่าแล้วเรื่องทวดอาจะเอาไงทางแม่ก็ไม่สนใจแล้วก็ปล่อยไว้ที่นี่แหละถ้างั้นพวกเราไปคุยกับทวดดีกว่าไหมทวดอยู่ที่นี่มานานก็น่าจะรู้มั้งว่าสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนทางแม่ก็บอกว่าถ้ากล้านะก็ไปปลุกทวดมาคุยด้วยเลยเอาดิใครในหมู่บ้านกล้าปลุกมั่งอ่ะเพราะงั้นพรุ่งนี้เราจะย้ายไปอยู่ที่ปูเน่นายะเขาก็เดินออกมาเซ็งๆเสนออะไรไปก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งทางชฎาที่ปีนต้นไม้เล่นอยู่เขาก็ถามว่านี่สรุปว่าพวกเราจะย้ายไปอยู่ที่ปูเน่แล้วมันดียังไงอ่ะเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ที่ได้ยินมาเห็นว่ามีรถที่ใช้แทนม้าได้ด้วยพอคุยไปคุยมากิ่งไม้หักร่วงฟาดพื้นเลยทางแม่ก็เลยรีบพาชฎาไปหาหมอก่อนและส่วนเรื่องอาหารของทวดเนี่ยเธอก็ฝากให้นายะจัดการให้ทีถ้าเกิดว่าทวดตื่นขึ้นมาก็ให้พูดว่านอนซะไม่งั้นฮาตาจะมาหาทางนายะเขาก็ต้องรีบเลยไม่รู้ทวดจะตื่นมาเมื่อไหร่ทีนี้ก็ลนไปหมดทำแป้งหกมั่งทำข้าวหกมั่งและยังไม่ทันได้ทำอาหารทวดก็ร้องเพลงขึ้นมาเฉยทีนี้แหละหนังชีวิตแน่นอนแล้วแทนที่พี่เขาจะหนีออกจากบ้านนะกลับดันสงสัยเดินเข้าไปดูอีกว่าเสียงอะไรตอนแรกทวดเขาก็บอกว่าให้เปิดประตูหน่อยหิวมากเลยนายะเขาก็ไม่กล้าหรอกกูไปดีกว่าแต่พอทวดบอกว่าอยากได้สมบัติไหมนายะเขาก็เลยเดินกลับไปถามทวดว่านี่สมบัติอยู่ไหนเหรอทวดก็บอกว่าเอาอาหารมาให้ก่อนดิแล้วจะบอกทุกอย่างเลยแล้วนายะเขาก็เพิ่งเคยเห็นหน้าทวดเต็มๆครั้งแรกไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่าแต่เขาก็พยายามนึกนะว่าจะทำยังไงให้ทวดหลับแม่เขาก็ให้พูดว่า นอนหลับซะไม่งั้นใครจะมาหาว่ากูลืมชื่อซวยเลยทีนี้มัวแต่นึกชื่อทวดก็เอาโซ่มาล่ามขาเขาแทนระหว่างที่โดนลากไปนายะเขาก็สุ่มพูดชื่อไปเรื่อยนี่ก็พูดมาสิบกว่าคนแล้วก็ไม่ถูกสักทีทางทวดก็เตรียมจะกินหลานตัวเองแล้วและก่อนหน้านี้มันก็มีใครไม่รู้เอาเหล็กมาขัดกรามของทวดเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ทวดคนนี้ไปไล่แดกชาวบ้านแต่พอแกตื่นขึ้นมาแกก็ดึงเหล็กพวกนี้ออกหมดและก่อนที่นายะจะโดนกินเขาก็พูดชื่อฮาตาขึ้นมาแล้วพอได้ยินชื่อนี้ทวดหลับเลยและส่วนทั้งแม่ของนายะเธอก็กลับมาที่บ้านพอดีสุดท้ายเธอก็ช่วยลูกชายคนเล็กไว้ไม่ทันทางแม่ก็เลยพานายะออกมาจากหมู่บ้านนี้ดีกว่าแต่นายะเขาก็เสนอว่าแม่จะรีบออกมาทำไมเนี่ยทวดคนนั้นเขารู้ด้วยนะว่าสมบัติอยู่ที่ไหนเอางี้ไหมไปบังคับให้เธอบอกเราเราจะได้มีเงินใช้ไงถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็แค่สั่งให้ทวดหลับแม่ก็ถามว่าอยากได้ทองพวกนี้มากใช่ไหมก่อนที่จะออกมาเธอก็แอบขโมยมาเหรียญหนึ่งถ้าอยากได้มากก็เอาไปเลยแล้วก็หุบปากซะโอ้โหแม่ได้มาเหรียญเดียวเองเอางี้เราหันเรือกลับแล้วกลับไปที่บ้านยังทันนะแม่ก็ทนไม่ไหวแล้วทำไมคนที่ตายไม่เป็นมึงวะเนี่ยเอ็งนี่นิสัยโลภเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยแม่ก็บังคับให้นายะสาบานมาว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกสุดท้ายนายะก็แค่บอกว่าเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วพอเวลาผ่านมาสิบห้าปีนายะเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็ตัดสินใจกลับมาที่ทุมบาทเหมือนเดิมแล้วบ้านหลังนี้ที่เขาเคยอยู่ตอนเด็กเนี่ยตอนนี้ก็มีแต่ต้นไม้รากไม้ขึ้นเต็มไปหมดเขาก็ลองมาเช็คดูดิว่าทวดยังอยู่ที่นี่ไหมและทวดของเขาก็ยังอยู่ที่เดิมจริงๆนายะเขาก็ลองเขี่ยดูว่าตายหรือยังเขี่ยไปเขี่ยมาทวดของเขาก็ยังไม่ตายอีกทวดก็ยังจำได้ว่านายะเป็นหลานชายของเธอสุดยอดเลยทวดกูแข็งแรงจัดสภาพแบบนี้ยังไม่ตายอีกนี่ขนาดมีต้นไม้งอกออกมาจากตัวเลยนะเนี่ยทีนี้นายะเขาก็นั่งคุยกับทวดของเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยทางทวดก็เตือนว่าห้ามลงไปที่บ่อเด็ดขาดเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เธอลงไปเนี่ยเธอก็กลายเป็นสภาพแบบนี้นายะเขาก็ถามว่าสมบัติทั้งหมดอยู่ในบ่อที่ว่าเหรอทางทวดก็บอกว่าใช่แต่ว่าเธอไม่บอกหรอกว่าสมบัติอยู่ที่ไหนเอางี้ถ้าเกิดว่าบอกเขาเดี๋ยวเขาจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งโอ้โหไอ้นี่ก็พูดไม่คิดสภาพกูกูจะเอาทองไปทำอะไรอีกและสิ่งที่ทวดต้องการก็คือเป็นอิสระสักทีและครั้งสุดท้ายที่เธอลงไปในบ่อเนี่ยเธอก็โดนคำสาปเข้าทำให้สภาพของเธอกลายเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องหิวตลอดเวลาแต่ในเมื่อทวดเตือนแล้วไม่ฟังเธอก็เลยบอกนายะว่าบ่ออยู่ที่ไหนและบ่อสมบัติที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ด้านในปราสาทหลังนี้เนี่ยแหละนายะเขาก็ใช้เวลาอยู่นานเลยกว่าจะขุดหาบ่อจนเจอซึ่งบ่อที่ว่าเนี่ยก็เปรียบเหมือนช่องที่เข้าไปในครรภ์ของเทพีและตามตำนานมันก็ได้บอกไว้ว่าหลังจากที่ฮาร์ตาละโมบโลภมากอย่างที่รู้กันว่าเทพองค์นี้ขโมยทองจากเทพีได้สำเร็จก็จริงแต่เขาไม่สามารถขโมยอาหารจากเทพีได้และก่อนที่ฮาร์ตาจะโดนเทพองค์อื่นทำลายโดยความที่เทพีรักลูกชายคนแรกอย่างฮาร์ตามากๆเธอก็เลยช่วยฮาร์ตาโดยการที่ทำให้ฮาร์ตามาอยู่ในครรภ์เหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันฮาร์ตาก็ต้องโดนสาปด้วยเหมือนกันและบทลงโทษของเทพีก็คือฮาร์ตาจะมีทองใช้โดยที่ไม่มีวันหมดแต่เขาจะทุกข์ทรมานเพราะว่าความหิวและทวดเองเธอก็ได้บอกวิธีการขโมยทองจากเทพฮาร์ตาและสิ่งที่ต้องมีก็คือเชือกกับแป้งสาลีขั้นแรกก็คือต้องมีเชือกที่เอาไว้ใช้สลับทางเข้าออกและส่วนแป้งสาลีก็จะมีหน้าที่อยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือใช้เป็นตัวล่อฮาร์ตาอย่างที่สองก็คือใช้ทำเป็นเขตแดนไม่ให้ฮาร์ตาบุกเข้ามาโจมตีเพราะถ้าเกิดว่าโดนฮาร์ตากัดเข้าแค่ครั้งเดียวก็จะกลายเป็นเหมือนเธอทันทีพอทวดบอกวิธีการโดยละเอียดเรียบร้อย นายะเขาก็ตอบแทนโดยการทำให้ทวดเป็นอิสระและสิ่งเดียวที่ทำให้เธอเป็นอิสระได้ก็คือไฟและหลังจากที่นายะเขารู้แล้วว่าจะเอาทองออกมายังไงเขาก็กลับไปที่บ้านของเขาที่ปูเน่เหมือนเดิมตอนแรกเมียของเขาก็โดนชาวบ้านนินทาว่าโดนสามีทิ้งแต่พอนายะกลับมาสภาพนี้ทุกคนก็นึกว่าเป็นขอทานนายะก็บอกเมียของเขาว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะรวยซึ่งเขาก็สั่งให้เมียของเขาในช่วยโม่แป้งมาให้เขาหน่อยเมียของนายะก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเรื่องอะไรแต่ถ้าสั่งให้โม่แป้งแล้วรวยเธอก็ทำแล้วพอนายะเขาได้แป้งสาลีมามากพอทีนี้เขาก็กลับไปที่ทุมบาทอีกรอบหนึ่งและหลังจากนั้นชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเลยเมื่อเขามีแป้งสาลีและกลับไปที่ทุมบาทเมื่อไหร่เขาก็จะได้ทองกลับมาทันทีแล้วพอนายะได้ทองมาเขาก็จะมาขายให้คนคนหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าลานพลานพเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเจ้าพ่อเงินกู้และก่อนหน้านี้นายะเขาก็เคยยืมเงินของลานพมาแล้วพอเห็นว่านายะเอาเหรียญทองมาใช้หนี้แทนลานพเขาก็ตกใจเลยว่านี่ไปขโมยมาหรือเปล่าเนี่ยนายะก็บอกแค่ว่าเป็นมรดกของตระกูลเขาอะว่าแต่สนใจซื้อเพิ่มไหมเขามีเหรียญทองเหลืออยู่อีกนะลานพเขาก็งงไปหมดอยู่ๆไอ้นี่เขาก็รวยขึ้นมาและในที่เมืองนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยว่านายะเขาหาทองมาได้ยังไงเมียของเขาก็ยังไม่รู้แม้แต่กระทั่งคนดูอย่างเราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นต้องตามดูไปก่อนว่าไอ้นี่เขาขโมยทองจากเทพมาได้ยังไงแค่มีแป้งสาลีมันจะได้ทองมาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วพอนายะเขาเอาทองมาขายให้ลานพเรื่อยๆนี่มึงเอาทองมาขายจนเขาไม่มีเงินจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยแต่เขาก็ได้ข่าวมาว่าช่วงนี้นายะชอบไปทุมบาทใช่ไหมที่นั่นก็มีบ้านของคนรวยอยู่ที่เดียวคือบ้านของคนที่ชื่อว่าสาก้าแล้วที่นั่นเขาลือกันว่ามีสมบัติซ่อนอยู่มันจริงไหมเนี่ยนายะเขาก็บอกว่าเรื่องจริงถ้าอยากได้ก็ไปเอาเลยแล้วพอไปไปมามาลานพเขาก็เริ่มสงสัยจริงจังแล้วเพราะว่านายะเนี่ยเขาก็ขยันเอาทองมาขายเหลือเกินวันนี้ลานพเขาก็เลยไปที่บ้านของนายะเขาก็ถามเมียของนายะว่านี่รู้ไหมว่าสามีของเธอเนี่ยไปเอาทองมาจากไหนทางเมียของนายะก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแล้วพอนายะเขากลับมาที่บ้านพอดีลานพเขาก็เลยถามว่าเอางี้ไหมเขาก็ไม่รู้หรอกว่านายะเนี่ยไปเอาทองมาได้ยังไงแต่ว่าให้เขาไปช่วยเอาไหมนายะเขาก็ไม่เอาเขาทำคนเดียวดีกว่าแล้วพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งฐานะทางการเงินของนายะตอนนี้ก็ดันรวยกว่าลานพซะอีกจากคนที่เคยเป็นเจ้าหนี้เนี่ยดันต้องมาเป็นลูกหนี้แทนทีนี้วันนี้ลานพเขาก็เลยพาผู้หญิงคนหนึ่งมาที่นี่ลานพก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ลูกสะใภ้ของเขาเองลูกชายของเขาก็ตายไปแล้วไงเขาก็เลยซื้อตัวลูกสะใภ้มาเมื่อก่อนในประเทศนี้มันจะมีอยู่วัฒนธรรมหนึ่งคือถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนสามีตายบางคนก็ต้องโดนโกนผมหรือไม่บางคนหนักหน่อยก็ต้องถูกเผาไปพร้อมกับสามีเลยแต่ว่าลานพเขาก็ไปซื้อตัวลูกสะใภ้ของเขามาไงทีนี้เขาก็เลยจะส่งลูกสะใภ้ของเขามาใช้หนี้ไว้ก่อนนายะก็โอเคเลยผู้หญิงคนนี้ไม่โกนผมด้วยทีนี้ก็จะได้หาคนมาช่วยงานเมียอีกคนหนึ่งแล้วพอถึงช่วงกลางคืนผู้หญิงคนนี้ก็บอกกับนายะว่าเธอมีข้อมูลอย่างหนึ่งจะมาขายให้นายะเธอขอคิดเงินแค่ห้าสิบรูปีก็พอนายะเขาก็คิดอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ยอมจ่ายให้ก็ได้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าลานพส่งเธอมาที่นี่ถูกไหมเขาก็บอกให้เธอนอนกับนายะสักสองสามคืนไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เขาสั่งไว้ว่าช่วงสองสามวันนี้คอยดูไม่ให้นายะออกไปจากเมืองนี้เด็ดขาดนายะก็รู้เลยว่าลานพแม่งคิดจะไปเอาทองของเขาแน่เลยส่วนทางด้านลานพเองตอนนี้เขาก็เดินทางมาที่ทุมบาทและที่ทุมบาทเนี่ยบ้านของเศรษฐีก็มีอยู่แค่บ้านเดียวเขาก็ลองเดินหาดูดิว่าทองมันอยู่ตรงไหนแล้วพอหาไปหามาไม่เห็นเจอเลยแต่ว่าเขาก็หันไปเห็นว่านายะมาที่นี่พอดี ลานบเขาก็เลยแอบดูว่านายะมันเอาทองไปซ่อนไว้ไหนทีนี้เขาก็เห็นว่านายะเนี่ยมีโถอยู่อันหนึ่งสงสัยทองต้องอยู่ในโถนี้แน่ๆและส่วนที่ซ่อนของทองก็อยู่ในบ่อน้ำสินะซึ่งนายะเขาก็รู้แล้วว่าลานบเนี่ยมองเขาอยู่ทีนี้นายะเขาก็เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรทางด้านลานบพอเห็นว่าทางสะดวกเขาก็เลยกะว่าจะไปขโมยทองพอปีนลงบ่อมาเขาก็เดินตามทางมาเรื่อยๆจากนั้นเขาก็เจอเหมือนหีบอยู่ใบหนึ่งแต่พอเปิดหีบมามันก็มีทางลงต่อไปอีกลานบเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะเขาก็ยังไต่เชือกลงไปอีกแล้วพอไต่ช่องนี้ลงมาเรื่อยๆไอ้ห้องที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็กว้างมากแถมยังมีสีแดงแล้วเหมือนขยับได้อีกสภาพโดยรวมของห้องนี้มันก็เหมือนกับมดลูกของผู้หญิงไม่มีผิดลานบเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าตรงกลางห้องเนี่ยเขาก็เห็นโหลที่นายะถือลงมาเมื่อกี้เขาก็คิดว่าทองทั้งหมดน่าจะอยู่ในนี้แหละแล้วพอเปิดมาก็เจอแค่ตุ๊กตาที่ทำมาจากแป้งสาลีงงเลยดิแล้วมันเอาทองไปซ่อนไว้ที่ไหนวะและระหว่างที่เขากำลังนั่งงงอยู่จู่ๆก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาแดกลานบพอผ่านไปสักพักหนึ่งนายะเขาก็ปีนลงมาดูและสภาพของลานบตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากทวดของเขาเลยและส่วนเรื่องวิธีการเอาทองมาจากเทพฮาตาขั้นแรกนายะเขาก็ต้องโรยผงแป้งสาลีเอาไว้เป็นวงกลมก่อนไอ้แป้งตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเขตแดนป้องกันไม่ให้ฮาตาเข้ามาและตุ๊กตาแป้งสาลีเนี่ยก็จะเป็นตัวล่อฮาตาอีกทีหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าฮาตาเป็นเทพที่ถูกสาปให้หิวตลอดเวลาพอโยนแป้งสาลีไปฮาตาก็เลยพยายามจะไปกินและในจังหวะที่ฮาตามัวแต่สนใจตุ๊กตาแป้งสาลีนายะเขาก็ใช้จังหวะนี้ดึงทองออกมาจากกางเกงของฮาตาในกางเกงของฮาตาเนี่ยก็จะมีทองอยู่ข้างในไม่จำกัดทีนี้ไอ้ทองที่หล่นมาเนี่ยเขาก็เก็บเท่าที่จำเป็นพอถ้าเกิดว่าเก็บทองหมดทุกเหรียญและเกิดว่าฮาตากินแป้งหมดก่อนทางนายะเขาก็จะหนีออกจากที่นี่ไม่ได้พอเขาเก็บเหรียญทองออกมาได้บางส่วนเขาก็เลยกะว่าจะปีนออกมาเลยและส่วนเรื่องลานบเพื่อนของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยไว้แบบนี้ลานบเขาก็จะทรมานเหมือนเพื่อนของเขาทางนายะเขาก็เลยช่วยเผาลานบให้เป็นอิสระจากนั้นนายะเขาก็รีบปีนหนีออกมาและส่วนเทพฮาตาที่กินตุ๊กตาแป้งเสร็จเรียบร้อยพอจะปีนตามนายะออกมาก็ไม่ทันและนี่ก็คือวิธีการที่นายะหาทองมาใช้ถ้าเกิดว่าเขาพลาดทีหนึ่งหรือว่าเกิดโลภมากเกินไปสภาพของเขาก็จะไม่ต่างจากลานบหรือว่าทวดของเขาเลยและหลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านมาสิบห้าปีซึ่งนายะเนี่ยเขาก็หาเงินด้วยวิธีเดิมมาตลอดแต่พออายุของเขามากขึ้นเขาก็เริ่มไม่ไหวจะปีนเชือกจะเคลื่อนไหวอะไรก็ยากขึ้นและส่วนลูกชายของนายะเองเขาก็คอยฝึกให้ลูกของเขาปีนเชือกตลอดเหมือนกันและไม่ใช่แค่ปีนเชือกอย่างเดียวลูกชายของเขาก็ต้องซ้อมดึงผ้าเตี่ยวของฮาร์ตาพอเก็บทองมาได้ก็ต้องรีบปีนเชือกนายะเขาก็สั่งให้ลูกชายของเขาจดบันทึกไว้ด้วยว่าสถิติเป็นยังไงทั้งเรื่องดึงผ้าเตี่ยวเก็บทองแล้วก็ปีนเชือกทั้งหมดมันก็ต้องอยู่ในเวลาที่กำหนดเท่านั้นและช่วงหลังมาเนี่ยทางด้านนายะเองเขากลับไปที่ทุมบาทกี่รอบเขาก็ไม่เคยได้เหรียญทองกลับมาเลยและส่วนทางด้านลูกชายของเขาเองก็บอกนายะว่าวันนี้ผลการซ้อมของเขาออกมาดีใช้ได้เลยนะเขาเก็บได้ตั้งเก้าเหรียญทองเนี่ยก่อนที่เวลาจะหมดซะอีกเขาก็อยากรู้ว่าพ่อของเขาเนี่ยเคยเก็บได้มากสุดกี่เหรียญนายะก็ไม่ได้บอกอะไรเพราะว่าตอนนี้เขาเครียดเรื่องอื่นมากกว่าทางเจ้าหนี้เองก็เริ่มโทรมาทวงหนี้ไม่หยุดและวันนี้เขาก็เลยตัดสินใจพาลูกชายของเขาไปที่ทุมบาทด้วยมันก็เหมือนเดิมนะทุกคนในบ้านก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าที่ทุมบาทมันมีอะไรเพราะว่านายะเขาไม่เคยเล่าความจริงให้ใครฟังเลยสักคนหนึ่งสิ่งที่คนรู้ก็คือถ้าไปที่นั่นแล้วจะได้ทองกลับมา ทางตัวลูกชายก็ดีใจที่วันนี้พ่อของเขาจะพาไปด้วยตอนแรกพ่อบอกว่าจะพาเขาไปตอนอายุสิบหกสงสัยเขาฝีมือดีใช่ไหมพ่อก็เลยพาไปเร็วนายะเขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกเดี๋ยวไปดูของจริงก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอะระหว่างทางลูกของเขาก็ถามไปด้วยว่าตกลงที่นั่นมันมีอะไรกันแน่รอบนี้นายะเขาก็พูดความจริงที่นั่นมันมีเทพอยู่องค์หนึ่งถ้าเกิดว่าโดนกัดเข้าเราก็จะกลายเป็นอมตะและสิ่งที่เราทำได้ก็จะมีแค่กินกับนอนทางลูกชายก็คิดว่ามันก็ดีดินายะเขาก็บอกว่าเชื่อเถอะเรื่องนี้มันไม่ดีหรอกจากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็มาถึงทุมบาทแล้วก่อนที่จะลงไปด้านในนายะเขาก็มานั่งสอนลูกชายของเขาปั้นตุ๊กตาแป้งสาลีก่อนข้างในตุ๊กตาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ผสมกรวดเข้าไปด้วยถ้าผสมกรวดเข้าไปมันจะได้ถ่วงเวลาให้เรานานขึ้นอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมโยนทิ้งแม่งไปเลยฟังนะวันนี้เราแค่มาซ้อมดูสถานที่เท่านั้นเพราะงั้นห้ามเอาตุ๊กตาลงไปเด็ดขาดแล้วพอทั้งสองคนลงมาในอุโมงค์เขาก็ถามลูกชายว่ากลัวเหรอที่ยังไม่ทันเริ่มเลยนะเนี่ยทีนี้เขาก็สอนให้ลูกชายของเขาตีเส้นวงกลมก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่มีวงกลมที่ทำมาจากแป้งสาลีเนี่ยฮาตามันก็จะเข้ามาทำร้ายเราได้แล้วพอตีเส้นเสร็จลูกชายก็เพิ่งเห็นนั่นซากของทวดเหรอนายะก็บอกว่าไม่ใช่อ่ะเพื่อนของเขาเองทีนี้นายะเขาก็กล่าวว่าจะเล่นเป็นบทฮาตาแล้วก็ให้ลูกชายของเขาเนี่ยมาซ้อมก่อนลูกชายก็งงๆสรุปว่าเทพฮาตาเนี่ยมีจริงใช่ไหมนี่เราสองคนก็อยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วเขายังไม่เห็นเลยนายะเขาก็บอกว่าถ้าไม่เอาตุ๊กตาแป้งออกมาเทพก็ไม่ออกมาหรอกเล็กอย่างหนึ่งวันนี้เรามาซ้อมกันเพราะงั้นเขาก็เลยสั่งไม่ให้เอาตุ๊กตาแป้งลงมาที่นี่ไงลูกชายเขาก็เพิ่งรู้และถ้าเขาซ่อนไว้ในเสื้อแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมมันไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงไม่ควักออกมาเนี่ยพอควักออกมาเท่านั้นแหละไอตัวแดงโผล่ออกมาเลยทางนายะเขาก็บอกให้ลูกชายของเขาโยนตุ๊กตาไปทางอื่นพอโยนออกไปฮาตามันก็รีบวิ่งไปกินตุ๊กตาทันทีแต่แทนที่ลูกชายมันจะรีบหนีนะไอ้นี่เขาก็ทำตามที่ซ้อมมาเป๊ะเขาก็ดึงผ้าเตี่ยวของฮาตาแล้วก็รีบเก็บเหรียญทองออกมาทางลูกก็กล่าวว่าจะโชว์ให้ดูว่านี่พ่อเก่งไหมได้เหรียญทองมาเพียบเลยนายะเขาก็กระทืบเข้าให้พอโลภแบบนี้ไงจะทำให้ตายกันทั้งคู่เนี่ยช่วยกันเก็บเหรียญทองแล้วก็กลับไปที่บ้านเลยลูกชายก็ดีใจนี่ผลงานของเขาเลยนะเนี่ยนายะก็ให้ลูกชายของเขาเก็บเหรียญทองไว้เหรียญหนึ่งแล้วพอนายะเขากลับมาที่บ้านตอนนี้เขาก็เพิ่งรู้ว่าที่ทุมบาทเนี่ยตอนนี้กำลังมีคนเข้ามาดูแลแทนที่นั่นมันไม่มีใครอยู่เลยกรรมสิทธิ์ทั้งหมดก็เลยตกเป็นของรัฐบาลทางรัฐบาลอินเดียก็กล่าวว่าจะปรับปรุงที่ทุมบาทใหม่อย่างเช่นสร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาแน่นอนว่าบ้านของปู่ซาก้าเองก็ต้องโดนทุบทิ้งเหมือนกันเพราะงั้นทางนายะเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ไปเอาทองที่นั่นอีกแล้วส่วนทางด้านลูกชายตัวแสบไอ้นี่ไปไปมามาเขาจะล่อเมียน้อยพ่อซะแล้วเขาก็กล่าวว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยจะแต่งงานกับเมียน้อยของพ่อแน่นอนเลขอย่างหนึ่งเขาก็รู้ว่าตอนนี้พ่อของเขาก็เริ่มไม่ไหวแล้วสักวันหนึ่งยังไงเขาก็จะเป็นคนเดียวที่ไปหาทองได้นี่เลยเอาทองไปเลยเหรียญหนึ่งเป็นหลักประกันไงโตขึ้นเราสองคนจะแต่งงานกันแน่นอนเมียน้อยพ่อก็ขำเลยเห็นตั้งแต่เด็กๆจะล่อกันซะอย่างนั้นแล้วพอในช่วงกลางคืนทางนายะที่นอนอยู่กับเมียน้อยของเขาเนี่ยเขาก็เห็นว่านี่เป็นเหรียญทองของลูกชายเขาเนี่ยโอ้โหไอเด็กนิสัยไม่ดีเล่นรุ่นใหญ่ซะด้วยนายะเขาเลยจะไปตบสั่งสอนลูกสักหน่อยแล้วพอตีกันไปตีกันมาลูกชายของเขาก็บอกว่าพ่อโง่จริงๆพวกเรารวยได้มากกว่านี้อีกเพราะพ่อเนี่ยมัวแต่ขโมยทองมาทีละนิดเดียวทองมันอยู่ในผ้าเตี่ยวของฮาตาเราก็แค่ไปขโมยผ้าเตี่ยวของมันมาเลยก็จบแค่นี้พวกเราก็มีทองใช้ไม่จำกัดแล้วเนี่ยฉลาดจริงๆในลูกกู แค่ตุ๊กตาแป้งตัวเดียวแค่นี้เราก็แทบจะไม่มีเวลาหนีด้วยซ้ำและนี่เราจะไปขโมยผ้าเตี่ยวของมันเนี่ยนะเอาพ่อปั้นไปหลายๆตัวหน่อยดิพอมันกินตัวหนึ่งหมดก็โยนให้ไปอีกตัวหนึ่งไงนายะก็ฟังดูเขาก็ไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยที่ผ่านมาเขาเอาตุ๊กตาลงไปตัวเดียวตลอดฟังไปฟังมาเรื่องที่ลูกชายของเขาพูดเนี่ยมันก็เข้าท่าเหมือนกันเว้ยทั้งสองคนก็เลยกลับไปที่ทุมบาทอีกรอบหนึ่งรอบนี้ทั้งคู่ก็ช่วยกันปั้นตุ๊กตาขึ้นมาเป็นสิบตัวแล้วพอทั้งสองคนลงมาในถ้ำทั้งสองคนก็มั่นใจมากว่ารอบนี้แหละจะเป็นรอบสุดท้ายเสร็จงานนี้เมื่อไหร่มีแต่คำว่ารวยอย่างเดียวแล้วพอนายะเข้าตุ๊กตาออกมาแค่แป๊บเดียวมันมาละมันไต่กำแพงมาละแต่ไปไปมามาทำไมรอบนี้มันมาสองตัววะหรือว่าพ่อก็ถือตุ๊กตาไว้สองตัวและส่วนทางด้านลูกชายที่ไม่ทันได้สังเกตอะไรเลยไอ้นี่เขาก็ก้มหน้าก้มตาหยิบตุ๊กตาออกมาอย่างเดียวพอยิ่งหยิบไอ้นั่นเขาก็ยิ่งออกมาเพิ่มโอ้โหลูกชายเอ้ยมึงก็หันมาดูมั่งดิแล้วพอจะเก็บตุ๊กตาเข้าไปเหมือนเดิมตอนนี้มันก็ไม่ทันทางด้านลูกชายก็ลองโยนดูดิไอ้พวกนี้เขาก็แย่งกันใหญ่เลยแย่งไปแย่งมามันก็มีตัวหนึ่งกระเด็นมาทางพวกเขาพอดีแต่พอมาโดนวงกลมศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเทพฮัตตาก็จะตายทันทีแต่ดูเหมือนว่ารัศมีมันจะได้อยู่แค่เนี้ยถ้าเกิดว่าปีนเชือกไปตอนนี้ก็คงไม่รอดทั้งสองพ่อลูกก็เลยติดอยู่ที่นี่พักหนึ่งเลยทางนายะเขาคิดว่าไม่มีทางเลือกแล้วเขาก็เลยเอาตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยมาผูกไว้ที่ตัวเขาเองจากนั้นเขาก็ปีนเชือกขึ้นไปด้านบนเพื่อล่อให้เทพฮัตตาตามเขามาและส่วนลูกชายของเขาเนี่ยก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมแล้วเทพฮัตตาตัวไหนที่ปีนแล้วตกก็จะโดนเขตแดนทำลายและส่วนตัวอื่นที่ปีนตามขึ้นมานายะเขาก็โรยผงแป้งเอาไว้รอบทางออกไอ้ตัวที่ปีนตามขึ้นมาก็เลยตายหมดทางลูกชายเองก็เสียใจอยู่สักพักหนึ่งที่พ่อต้องมาตายเป็นเพราะว่าความโลภของเขาแท้ๆเลยแล้วพอตัวลูกชายปีนกลับขึ้นมาเขาก็ต้องมาเห็นพ่อของเขาที่กลายร่างไปเรียบร้อยแล้วนายะเขาก็ถามว่าเอาไหมผ้าเตี่ยวเนี่ยอยากได้ไม่ใช่เหรอทางลูกชายเองเขาก็ไม่อยากได้แล้วและตามที่พ่อของเขาสอนเอาไว้ทางเดียวที่จะปลดปล่อยจากคำสาปได้ก็คือต้องโดนไฟเผาเท่านั้นทางลูกชายก็เลยต้องปลดปล่อยพ่อของเขาด้วยการใช้ไฟและเขาก็บอกกับพ่อของเขาว่านอนหลับซะไม่งั้นฮาตาจะมาหาท่านพอได้ยินประโยคนี้ไม่ว่าใครที่โดนคำสาปก็หลับสนิททุกคนและทั้งหมดนี่ก็คือคำสาปแห่งทุมบาทและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ